ก็เดี๋ยวช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับมาเดินเขาเรียกว่าฝึกมายังไงฮะเดินมายังไงครับ
ก็ ตอนแรกๆนี่เขาให้เรามีฐานก่อนที่ฟังนะนานแล้วนะ แล้วก็พอมีฐานเสร็จปั๊บก็เริ่มให้ตัวเองก็เริ่มแบบฟังของหลวงพ่อรูปหนึ่งเขาให้รู้สึกตัว
อืมอืม
รู้สึกตัวว่าจะทำอะไรในชีวิตประจำวัน ทีนี้มันก็จะมีความคิดเยอะมากค่ะ
อืมอืม
ตอนแรกๆนานไปนานไปมันก็สั้นลง
ครับ
สั้นลงเนี่ยค่ะอาจารย์แล้ว
ครับครับ
พอนานก็จะเห็นว่าเอ้า มันผุด ผุดที่ใจอะไรอะกิเลสอะไรที่เรา ที่มันมีมันไม่ได้มีข้างนอกค่ะอาจารย์มันผุดออกมาจากข้างในอะไอตัวไม่ดีอะ ก็เห็นแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกแต่ปัญญายังไปไม่ถึงแต่มันให้เราเห็น บ่อยๆ เห็นการทำงานเนี้ยบ่อยๆก็เหมือนกับว่าไอ้
ครับครับ
หลงไปคิดแล้วก็ มันรู้เองหลงเองก็จะเห็นอย่างนี้ แล้วก็ไปเห็นว่าอาการที่มันยึด ที่ใจอะ อาการเวทนาเหรอคะอาจารย์
ใช่ใช่เขาเรียกอุปทานครับอุปทาน
ค่ะ อันตัวนั้นนะคะอาจารย์เป็นตัวตนอะ
เขาเรียกอุปทานความยึด
อันนั้น ค่ะมันให้เห็นเราเห็นว่ามันผุดออกตรงนั้นแล้วมันก็ไปเป็นความคิด บางทีมันก็จะสร้างภาพขึ้นก่อนเนี่ยมันจะเห็นอย่างนี้ หลายๆครั้งโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ ไม่รู้จะคุยกับใครนะก็
อืมอืม
แต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะทำยังไงกับมัน
อืมอืม
คือเห็นแต่ก็ยังหลงอยู่
ครับ
ก็ยังแบกอยู่ค่ะ แล้วก็พอมาฟังอาจารย์
อืม
ปิ๊งค่ะแบบ
ปิ๊งเลยใช่ไหม
ถ้ามัน พอเรามีรู้เหมือนรู้อัตโนมัติบ้างแล้วอะ
อืม
รู้ที่มันที่เราฝึกมาบ้างแล้วค่ะ
ครับ
เดินเราก็รู้อะไรก็รู้เนี่ยมันมีรู้มันไม่ใช่รู้อย่างเมื่อก่อนอย่างลมหายใจมันก็มีรู้มันไม่ใช่ลมหายใจแต่มันมีรู้คือเรามีอย่างนี้
ครับ
มาได้สักพักนะคะอาจารย์
ครับแต่
ทีนี้พอฟังอาจารย์เนี่ยแต่ความเข้าใจเราไม่มี
อืม
พอฟังอาจารย์ปั๊บ มันปิ๊งอะค่ะว่าอ้าว นี่ที่มันรู้นี่มันคือวิญญาณเหรอมันคือวิญญาณและไอ้ที่มันไปรู้วิญญาณอีกทีเนี่ย
ครับ
เอ้าเราก็ ไม่ต้องไปไหนสิเพราะวิญญาณมันให้เรารู้ตลอดอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วก็รู้ ที่วิญญาณเหมือนหนูต้องขอบพระคุณอาจารย์นะ มันเหมือนมัน เข้าใจเลยค่ะอาจารย์ในการฟังในหลายคลิปของอาจารย์
อืม
แล้วมันก็ง่ายดีนะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ค่ะอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อาจจะเดี๋ยว โอเคผมเข้าใจแล้วว่าคุณดูคลิปผมอ่ะเอางี้ดีกว่ามันต้องมีคลิปหนึ่งอะที่เด่นนะฮะแล้วทำให้ใจสะดุดขึ้นมาเนี่ยคลิปไหนครับช่วยอธิบายคลิปนั้นให้ผมฟังหน่อย มี
มันรวมกันหลายๆอันนะคะอาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่น้องเขาพูดออกว่า วิญญาณ วิญญาณก็คนละตัว คนละตัวอาจารย์ก็อธิบายว่าใช่วิญญาณคนละตัวกับที่เรารู้เนี่ย
อืม
ก็ พอเก็ตเลยค่ะอาจารย์มันปิ๊งขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อ
ว่า โอ้แล้วมันจะ ไปดูอะไรกับสิ่งถูกรู้ สิ่งที่มันหลงหลงลงหลงหลงรู้รู้
อืม
เรามาจับตัววิญญาณเลยสิอันนี้ไม่รู้หนูเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะ
คือมาจับธาตุเขาเรียกผมจะเรียกว่าธาตุรู้ตัวเนี้ย
เรามาจับตัว
ธาตุรู้ มาจับธาตุรู้
อ๋อตัวนี้คือธาตุรู้นะคะ
ใช่บางคนก็จะอาจจะเรียกว่าวิญญาณธาตุก็ได้เนาะ มันเรียกได้สองอย่างแต่ผมไม่อยากจะใช้คำว่าวิญญาณเพราะว่ามันเหมือนกับจิตวิญญาณอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนไปตีเป็นเรื่องผีเรื่องอะไรไป <laughs> ผมเลยเอาธาตุรู้นะผมจะใช้คำว่าธาตุรู้
มาจับที่รู้เลยอะค่ะอาจารย์ไม่ต้องไป
เออ เออไม่ต้องพูดอะไรมากก็ตามความเข้าใจของคุณเลยนะจะเป็นรู้ก็ได้นะรู้นะ
ใน ใช่ค่ะอาจารย์แล้วมันก็ปิ๊งเลยค่ะว่า แล้วมันใจที่มันเคยแบบหนักๆมันก็โล่ง
ถูกถูก
เพราะว่ามันเข้าใจขึ้นมาค่ะ
คือมันถูกอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วไง ไอ้รู้อ่ะเดี๋ยวผมเสริมแล้วกันนะไอ้รู้ตัวแรกที่คุณรู้นะรู้นู่นรู้นี่แล้วมันไปกับรู้ไง ถูกไหมพอรู้อารมณ์ปุ๊บก็ไปกับอารมณ์จริงไหมไอ้รู้เขาเรียกว่ารู้
ใช่มันยังจับไม่ถูก
เออตัวนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณขันธ์นะ คือวิญญาณขันธ์มันรู้ไปปุ๊บมันก็เป็นตัวตนอ่ะรู้แบบตัวตนเพราะว่ามันไปด้วยกันไงมีอารมณ์เกิดขึ้นมาคุณก็รู้อย่างเงี้ย นะมันเป็นรู้แบบว่าเออโกรธเราก็รู้อะไรเงี้ยแต่เราเป็นตัวรู้ไงเป็นผู้รู้อ่ะ อันนี้เป็นรู้
ใช่
รู้ที่แบบว่ารู้แบบเขาเรียกว่า รู้แบบรู้ เขาเรียกว่ารู้ภายนอกอะเนาะรู้แบบ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
วิญญาณขันธ์นะเออผมเรียกว่าวิญญาณขันธ์เลยกันรู้แบบวิญญาณขันธ์น่ะซึ่งวิญญาณขันธ์เนี่ยมันเกิดดับไง พอรู้สมมติว่าเรารู้โกรธใช่ไหมพอโกรธดับปุ๊บ มันก็กลายเป็นหายโกรธใช่ไหมมันก็จะเป็น เป็นฝั่งดำอะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงพอเกิดมาใหม่อีกวิญญาณขันธ์เกิดมาใหม่ปุ๊บแล้วก็รู้อีกว่าโกรธมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยวนๆเวียนๆใช่ไหม
ใช่
พอคุณมารู้ตัวไอ้ตัวในเนี่ยคือมันจะรู้ตลอดใช่ไหม
เหมือนมัน
คือตอน
ใช่
เกิดขึ้นก็รู้ตอนดับไปก็รู้ใช่ไหมคุณก็เลยไม่เดือดร้อนไงใช่ไหม
ไม่เดินใช่ค่ะอาจารย์
เออคุณไม่เดือดร้อนแล้วเพราะว่าคุณเข้าใจไงอ๋อเดี๋ยวมันก็มีเกิดเดี๋ยวมันก็มีดับอะไรเงี้ยเราก็แค่รู้เฉยๆไงถูกไหม
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยคุณจะเดือดร้อนใช่ไหมว่าเอ้ยมันโกรธปุ๊บเราไม่อยากให้มันโกรธถูกไหมสมัยก่อน ใช่ไหม
ค่ะมันหลงเป็นคนคิดเก่ง
คือเออ มันจะเป็นลักษณะไปผลักไสไอ้พวกเนี้ยถูกป่ะแต่ที่จริงคุณแค่ทำความเข้าใจมันว่าเออมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไงถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหมมันคือเราไม่สนใจมันเอางี้ดีกว่าแล้วก็ไม่อยู่กับรู้
ใช่
ความหมายของคุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
คุณก็เลยถอยมาอยู่ไอ้รู้ตัวในใช่ไหมรู้ที่ตัวในที่มัน
ก็
ใช่ไหมรู้ที่สบายๆที่ว่าไม่สนใจไอ้รู้
ค่ะ
แต่ก่อนนะที่ฉันจะรู้โกรธอะไรเงี้ยไม่สนใจมันแล้วถูกไหม ความหมายคุณอ่ะเออ
ใช่ค่ะอาจารย์ คือมันแยกแยะไม่ถูกตอนที่ยังไม่ได้ฟังอาจารย์อ่ะมันยังแยกแยะไม่ถูกแต่มันเห็นอะไรต่างๆบ่อยๆมากเห็นความหลงความรู้ความอะไรเห็นแต่มันยังไม่ค่อยไม่เก็ตไม่ปิ๊ง
เออ อืม อืม
ไม่มีใครมาแยกแยะให้ฟังแต่พอฟัง
อ๋อ
อาจารย์แล้วอ้าว บางครั้งเราก็อยู่กับตัวรู้แล้วนี่แต่บางครั้งเราก็ มันไม่เสถียรนะเขาเรียกอะไร
เออไม่เสถียรเพราะว่าเรายังไม่คล่องอ่ะ
มัน ค่ะ
มันยังไม่เสถียร
ค่ะมันยังหลุดไปแต่พอตอนหลังเนี่ยรู้มันเริ่มเป็นอัตโนมัติขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ยอาจารย์
อืมอืมใช่
พอฟังอาจารย์ปั๊บมันก็ปฏิปต่อได้เลยว่าอ้าว
อ๋อ
เราจะอยู่ทำไมล่ะก็ต้องอยู่กับรู้ด้วยสิ
เออเออ
ทุกอย่างมันก็มีถูกรู้หมดแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้ที่ถูกรู้อ่ะไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ไอ้รู้เนี่ยมันเป็นรู้อะไรล่ะมันเป็นรู้อะไรตอนนี้กำลังรู้กับอาจารย์เนี่ยพูดกับอาจารย์เนี่ยมันก็รู้อาจารย์พูดใจมันก็เบาก็โล่ง
เออ อืม เออเออเออ คือคุณกำลังจะสรุปว่าไอ้รู้ตัวเนี้ยมันเบาสบายใช่ไหมกำลังสรุป
ลักษณะ
มันเราเบาสบายกว่าไอ้รู้ตัวหนึ่งใช่ไหม รู้ที่สมัย
พอเข้าใจปั๊บเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะพอเข้าใจปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปสเปะสปะมันทุกครั้งละ
อ๋อ
เราก็มาที่รู้เลยที่เรามีอยู่แต่มันไม่ เมื่อก่อนเราไม่เข้าใจว่านี่คือรู้
อืม อืมอืม
พอฟังอาจารย์เข้าไปถึงได้รู้ว่าอ้าวก็นี่มันคือรู้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ แต่ก่อนนี่มันอาจจะยังไม่แบบเป็น อัตโนมัติหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ใช่แต่ก่อนเราไปยุ่งกับไอ้รู้ตัวที่หนึ่งไง
มัน
คือเออเราไปเห็นไอ้ความคิดเห็นอะไรทั้งหลายอะมันเป็นรู้หนึ่งไง
กำลัง
เราไม่รู้ว่ามันมีไอ้รู้อีกตัวหนึ่งที่มันดูอยู่ว่าไอ้เนี่ยรู้ความคิดอะไรเงี้ยมันมีรู้อีกตัวหนึ่งอะที่อยู่ข้างหลังอะ
ค่ะใช่
ซึ่งตัวเนี้ยไอ้รู้ตัวแรกเนี่ยมันจะเสพอารมณ์ไง
ใช่
มันจะเป็นเรารู้เป็นมีอัตตาแต่พอรู้ตัวที่สองมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีตัวเราเป็นผู้รู้ไงถูกไหม ไอ้รู้ตัวเนี้ยมันจะว่างสงบอ่ะใช่ไหมว่างสงบเฉยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้รู้ตัวเนี้ยถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะมันก็เหมือนกับ มีของมันอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
พอ พอค่ะ พอเราทำแล้วมัน auto ขึ้นมาบ้างแล้วมันเหมือนอัตโนมัติขึ้นมาบ้างแล้วรู้ตัวเนี้ยแต่เรายังไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าควรจะอยู่อย่างนี้นะเราไม่มีใครแนะนำเพราะเรา
อ๋อแล้วคือตอนนี้ผมถามหน่อยตอนนี้ชัดเจนยัง
ทำเอง
รู้ไป
ชัดเจน
รู้ได้ยังตอนนี้รู้ได้ยัง
ปิ๊งมาก ค่ะปิ๊งมากค่ะก็อย่างนี้มาที่อาจารย์เลยค่ะว่า มันเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์แยกแยะให้ฟังค่ะ
อ๋อพอดีผมมาคือผมมาขยายเป็นแบบแผนผังบ้างอะไรบ้างคุณก็เลยเข้าใจเลยใช่ไหม
เข้าใจ ใช่ค่ะอาจารย์ให้อาจารย์บอกว่าอันนี้คือวิญญาณนะและอันนี้คือธาตุรู้นะและธาตุรู้จะมีตลอด
อืม อืมอืม
แล้วมัน เก็ตขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์แล้วเข้าใจเลยค่ะ
อืมอืม ครับครับเพราะว่าไอ้ธาตุรู้ว่ามันเป็น background อ่ะมันเหมือนกับ มันเป็นของที่มันมีอยู่เดิมอ่ะเพียงแต่ว่าไอ้ตัวรู้ตัวแรกมันมาบังไง ความคิดอ่ะ พอความคิดดับปุ๊บไอ้รู้ตัวนี้ก็ยังอยู่ไงคือมันรู้ว่าไอ้ความคิด มันเกิดขึ้นนะมันก็รู้นะดับไปมันก็รู้เนี่ยรู้ตัวนี้มาทำงานอย่างเงี้ย แต่ด้วยความคิดของเรามันหนาแน่นไงไอ้รู้ตัวที่เป็นตัวในอะนะมันก็เลยโดนบดบังไง
ใช่ค่ะอาจารย์
ทั้งที่มันมีอยู่เดิมมาแหละ
ค่ะ
นะมันผมเคยเปรียบเทียบไงว่าเหมือนไอ้น้ำนะฮะที่มันมีผักตบชวามันคุมอยู่อะ ถามว่าน้ำเนี่ยมันมีอยู่แล้วไหมมันก็มีนะอยู่ข้างล่างถูกป่ะ เพียงแต่คุณเอาไอ้ตัวผักตบชวาออกปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นน้ำตัวข้างล่างไง
แต่เรา
ก็คือไอ้ตัวความคิดนั่นแหละคุณเอาออกปุ๊บมันก็เจอแล้วง่ายๆถูกไหม
มันก็ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อาจารย์ กว่าจะมาถึงตรงนี้กว่าจะมาเข้าใจคือมันเหมือนปัญญาเรายังมาไม่ถึง
เออเออก็ยินดีกับพี่ด้วยนะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไร
อยู่เชียงใหม่ค่ะอาจารย์
โอเคโอเคเดี๋ยว
อยู่เชียงใหม่
มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมนะ
โอ้ยสาธุอาจารย์จะมาจริงๆเหรอคะ
ผมจะไปมกรานี่แหละนะ ก็ยินดีนะของคุณเนี่ยขึ้นเรือลำของผมคนที่12นะต่อจากคน11เมื่อเช้าเองมันไปคู่เลยนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปคู่กันเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ของคุณเนี่ย
ไม่
บรรลุธรรมแล้วนะขั้นโสดาปัตติมรรคนะของคุณอ่ะ ของคุณโสดาปัตติมรรคนะของคุณอ่ะ ของคุณเนี่ยเกิด
ปฏิมานี่คือ
โสดาปัตติมรรคเนี่ยหมายถึงว่าคุณรู้จักโสดาบันไหม
รู้จักค่ะอาจารย์แต่มันมีปฏิมาปฏิผลเนี่ยหนูก็เลยงงค่ะ
ใช่ปฏิภาคปฏิมรรคเนี่ยคือยังคือเรือยังไม่แจ่มไงหมายถึงว่ายังเห็นพระนิพพานไม่ชัดอ่ะ คือเห็นครั้งแรกแต่ยังไม่ชัด คือถ้าผลเนี่ยถ้าเกิดเป็นผลปุ๊บมันจะเป็น
อ๋อ
auto ไงผมตีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครเป็นผลเนี่ยจะเป็น auto แล้ว คือทำอะไรคือไม่ปฏิบัติแล้วไงคือไม่ปฏิบัติแล้วอะ
อืม
คือให้มันเดินเดินของมันให้มันเดินไปเองเงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่คุณยังอยู่ปฏิมาอยู่เพราะว่าคุณยังไอ้นี่อยู่ใช่ไหมยังไม่คล่องอ่ะ ถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ของคุณเป็นปฏิมาแต่ว่าของคุณจะเป็นปฏิผลได้ไม่นานหรอกอีกไม่นาน
ต้อง โอ้ยสาธุค่ะอาจารย์แล้วเรา ทำอย่างนี้ไปใช่ไหมคะอาจารย์
เรื่อยๆครับ คือทำอย่างเงี้ยคุณให้ชัดไงคุณแยกทัดคืออยู่ท่านรู้ให้ชำนาญนะฮะ
ค่ะ
อยู่ให้ชำนาญแล้วถ้าเกิดว่าตัวตนหายเมื่อไหร่เนี่ยนะมันวันนั้นแหละเป็นปฏิผลละ หมายถึงว่าตัวหายเลยนะหมายถึงว่าความรู้สึกว่าอุปทานว่าตัวเราเนี่ยหาย
แต่ว่าข้างนอกเรายังมีเหมือนเดิมแต่ว่า
มีเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ใจคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคือใจคุณว่างเปล่า
ใจมันว่าง ใจมันว่าง
ใจมันว่างใจไม่มีอุปทานแล้วไงฮะใจมันว่าง นะตอนนั้นจะเป็นผลแล้วมันจะชัดเลย รอยนิดเดียวของคุณอ่ะรอยนิดเดียว คือไอ้นี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเห็นยากไอ้ตัวเนี้ยที่คุณบอกว่าไอ้เจอรู้สองเนี่ยคนจะไม่ค่อยเห็นกันเพราะรู้สองเนี่ยเป็นผมพูดเนี่ยเป็นปริศนาไปนะไอ้รู้สองนี่มันคือนิพพานนะ มันคือนิพพานแต่ผมไม่ได้พูดนิพพานนั่นเอง ไอ้ธาตุรู้ที่คุณเห็นนะรู้ที่สองเนี่ย ตัวนี้เป็นธาตุพุทธะนะที่คุณจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยถูกไหม ถูกไหม เป็นธาตุว่างๆอ่ะเป็นธาตุว่างๆอ่ะ
คือใจ
ถูกไหม
คือใจค่ะอาจารย์ใจเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ตัวเนี้ย
มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนเลยแหละมันเปลี่ยนเขาเรียกมันเปลี่ยนเลยนะมันเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยชนเดี๋ยวนั้นเลย
หมายถึงว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์เปลี่ยนจากการที่ว่าเมื่อก่อนมันแบก
ถูกถูก
แต่นี้มันเบา อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คือเป็นภาษาศัพท์ที่เรา
ใช่ เข้าใจเข้าใจผมเข้าใจไอ้คำว่าเบาคุณก็คือนิพพานนั่นแหละ
ทำ ก็เมื่อก่อนนี่มันจะเข้าไปอยู่มั่วกับสิ่งถูกรู้
ใช่ใช่ใช่ก็คือตัวเนี้ยคุณถอยมาเจอนิพพานแล้วไงที่พุทธ
ค่ะมาเจอรู้
ที่มาเจอรู้ตัวเนี้ยก็คือไอ้ตัวนี้คือ พุทธะนะ ธาตุรู้ตัวเนี้ย คุณจะเห็นมันไม่มีตัวตนนะถูกไหมตัวเนี้ย แต่ก่อนเนี่ย
คือตัวรู้เนี่ย
ตัวรู้คุณยังคุณรู้สึกจะว่างๆใช่ไหมไม่มีตัวใช่ไหม
คือหมายถึงว่าไอ้รู้เนี่ยมันมีกับเราตลอดเหมือนอาจารย์บอกนะคะ
เออเออ
แล้วพอเราปิ๊งคำพูดอาจารย์เหมือนเรามันเข้าใจปั๊บอ้าวก็เราฝึกมาจนถึงมีรู้แต่เพียงแต่เราจับไม่ถูกว่าเราต้องอยู่ยังไง
อืมอืม
พอจับคำพูดอาจารย์ได้ปั๊บเนี่ย ความโล่งความโปร่งมันก็เกิดขึ้นเพราะว่า
ถูกถูกมันเจอแล้วไงมันเจอแล้วไง คือที่จริงมันอยู่กับเราตลอดนะแต่เราไม่เจอมันไง
ค่ารู้เนี่ยนะคะ
เออใช่ของคุณน่ะเจอแล้วของคุณอ่ะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่เจอคุณอธิถ้าเกิดคุณไม่เจอคุณอธิบายผมฟังใจจ่อยๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก
สาธุค่ะ
<laughs> คุณเจอแล้วแต่ว่าคุณไม่รู้ภาษาของไอ้ภาษาบาลีไง
ไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจ แต่ที่คุณอธิบายคือภาวะมันจะเป็นว่างๆเบาๆใช่ไหม
ค่ะ
พอเจอปุ๊บอะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคือไม่ต้องทำอะไรอ่ะถูกไหม
แต่ เหมือนอาจารย์บอกอะ
เออ
ถ้าจับที่รู้ได้ถ้าจับที่รู้ได้
เออ เออ
มันก็ไม่ต้องไปอัน
เออ
แบกไอ้ตัวสิ่งถูกรู้
ใช่ใช่เพราะว่าสิ่งที่รู้มันเป็นภาระ
แต่
คือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะ
ค่ะ แต่ทีนี้มัน เหมือนอาจารย์บอกมันยังเป็นมรรคอยู่มรรคก็คือว่า
ใช่เป็นมรรค เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคือเดี๋ยวมันจะแย่งเออมันต้องทำให้ชัดชำนาญให้สังเกตไปเรื่อยๆว่าอยู่เอออยู่กับธาตุรู้เนี่ยอยู่ยังไงให้มันชำนาญเท่านั้นเอง
มันต้องทำให้มันเชี่ยวชาญ ค่ะใช่ ค่ะ
เอออาจจะ
ซึ่งมันเหมือนกับ
เออเออ
เรายังไม่แม่นยำกับสิ่งนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ แต่ว่ามันเป็นมรรคไงมันก็จะเดินต่อได้เพราะว่าไอ้นิพพานครั้งแรกนี่เจอยากนะ มันเจอยาก คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าคุณก็ติดมาตั้งนานใช่ถูกป่ะ
ค่ะนิพพานนี่ คือมันก็เหมือนใจปกติทั่วไปนี่แต่ว่าหนูก็เลยงงว่าปกติเขาบอกว่าโอ้นิพพานนี่สุข สุขเหลือล้นสุข
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิพพานไม่ได้แปลว่าสุขนะ แต่ว่าภาษามนุษย์เนี่ยคือเราต้องบอกว่าสุขเพราะว่ามันภาษามนุษย์มันมีสุขกับทุกข์ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราไม่บอกสุขเนี่ยคนมันจะไม่เข้าใจ ที่จริงนิพพานไม่มีอะไรนะไม่มีที่ตั้งนะ ถ้าเกิดสุขเนี่ยมันก็แค่ชั้นสวรรค์นะเด็กสุขอ่ะมันไม่ใช่นิพพานเนี่ยมันแปลว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ว่าภาษามนุษย์เนี่ยคือภาษามนุษย์มันตันเท่านี้ไงก็เลยพูดได้แค่เนี้ยอย่างสมาธิมันต้องมีตั้งหลายระดับถูกป่ะ
หนูนึกว่านิพพาน
สมาธิขั้นขณิกะ
ค่ะ
อุปจาระรับอัปปนาไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะ พอมันคนเข้าใจปุ๊บมันก็จะเข้าใจว่าอ๋อสุขมันก็ไม่มีนี่หว่านิพพาน แต่ด้วยความที่ว่า
มันเป็นใจปก
แต่จากการสื่อสารคนทั่วไปเนี่ย คนทั่วไปมันไม่ get หรอกนะถ้าบอกนิพพานว่าเป็นภาวะที่ไม่มีอะไรเลยคนก็ไม่ get ไง คนก็ไม่ get อ่ะเป็นภาวะไม่เหลืออะไรเป็นแต่ว่างอะไรเงี้ยคนก็ไม่ get อ่ะแต่บอกว่าเป็นสุขอย่างยิ่งคนก็ get อย่างเงี้ยบางทีภาษาแหละ ภาษาแต่ละขั้นมันไม่เหมือนกันแต่ละขั้นไม่เหมือนกัน
ถ้าในความรู้สึกของหนูก็คือว่า มันเป็นปกติของใจ
ถูกถูก คุณเนี่ยคุณเข้าใจเลยใช่ไหมล่ะว่านิพพานมันไม่ใช่สุขนะถูกไหม
มันเป็นปกติของใจแต่เมื่อก่อนใจมันไม่ปกติ
เออใช่ ถูกถูก
มันคือ
คุณจะอธิบายอย่างนี้ก็ได้ว่ามันเป็นปกติเพราะคนทั่วไปมันไม่ปกติถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
การที่เราฝึกอ่ะเพื่อให้เราอยู่กับความปกตินะ คือเราไม่ได้เป็นผู้
เนี่ยก็เลย
ไม่ใช่เป็นคนพิเศษหรืออะไรนะที่จริงอ่ะคือเข้ามาสู่ความปกติ คนทั่วไปอ่ะมันผิดปกตินะที่มันทุกข์มันอะไรมันผิดปกติ เราจะมาหาจิตเดิมแท้เราไงที่มันไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะอาจารย์
ประมาณนี้
ก็ เหมือนกับเราปฏิบัติมา นานเหมือนกันค่ะอาจารย์แบบฟังอะค่ะ
อืม
ฟังแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้ฟังเรียนรู้แล้วคอยสังเกตอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่มีใครพูดให้เราเข้าถึงเท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม อืมอืม
พอมาเจออาจารย์พูด ฟังหลายๆเทปมา จะถามว่าไม่ได้ฝึกเลยก็ฝึกค่ะอาจารย์ <laughs> ฝึกเหมือนกันนะคะแต่ไม่เก่งเรื่องสมาธิเท่านั้นเองค่ะ
อืมอืม
มีแต่คอยสังเกตคอยดูอะไรเงี้ยค่ะมีตัวนั้นเยอะหน่อย
อืมอืม ก็ยินดีฮะยินดี
เป็นคนฟุ้งซ่านค่ะอาจารย์
แต่ตอนนี้คุณจะไม่ฟุ้งคุณตอนนี้คุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะไม่ฟุ้งแล้วล่ะนะคุณรู้หลักแล้วเนี่ย
ตอนแรกๆ เมื่อก่อนค่ะอาจารย์จะไม่ได้สามารถจะเก็บจากลมหายใจไม่สามารถเก็บจากอะไรเก็บจากความฟุ้งเลยค่ะเก็บจาก
อืม
คือตอนนี้ก็ยังไม่งงๆนะ คิดไปแล้วก็รู้ตัวคิดไปรู้ตัวเก็บอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์
อืม
แต่พอสุดท้ายมา อ้าวมันก็เห็นตัวหลงเองแล้วก็รู้เองได้เริ่มเก็ตขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้เสียประโยชน์ที่เราทำมาโดยที่ว่า เอา สไตล์นั้นนะคะ แต่คนไม่ฝึกจะไม่เห็นความคิดนะคะเพราะหนูตอนที่หนูไม่ฝึกเนี่ยหนูจะไม่เห็นความคิดอย่างนั้นว่ามันทำงานอย่างไร
อืม
หนูจะไม่เห็นเลยค่ะอาจารย์แต่พอเราฝึกเราจะเห็นแบบซ้ำเห็นซักเห็นซ้ำเห็นซัก
ใช่ใช่
ซึ่งมันต่างกันเนาะอาจารย์นะ
ไม่มันต่างกันก็จริงแต่มันยังมันคือเริ่มยังไม่ถึงรู้สองไงที่ผมบอก คือมันจะดีกว่าชาวบ้านครับว่ามันคือมัน
ใช่ค่ะ
เห็นแบบมีตัวตนนะเอางี้ดีกว่าเราเป็นผู้เห็นนะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ซึ่ง ปุถุชนก็เห็นแบบก็
แต่ว่าคนอื่นเขาจะไม่เห็น
เขาจะไม่เห็นแบบนี้เขาไม่แจกแจงได้ เขาจะไม่สาจะมาแจกคือมันเป็นรวมอันเดียวกันนะนะ
ที่ ใช่ค่ะอาจารย์ที่เราเห็นเราบอกว่าคนอื่นไม่เห็นเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนว่า
อืม
คนเราเป็นคนธรรมดาที่เราไม่ได้ฝึกไม่มีทางจะได้เห็นความคิดเลยนะคะอาจารย์มันหลงไปหมดเลยค่ะ
อืมอืม ครับครับ
มันไปอยู่ที่คิดไปหมดเลยค่ะอาจารย์แต่พอฝึกเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาเห็นความคิดเห็นการทำงานที่มันหลงนะคะอาจารย์
อืม อืม อืมอืม
อันนี้เรา มันต่างกันไปเลยค่ะอาจารย์
อืมอืม
ถึงเราจะไปไม่ถึงจุดที่อาจารย์พูดนะคะว่ารู้มันยังไม่เกิดนะคะแต่มันเห็นได้ค่ะเห็นบ่อยๆซ้ำๆเพราะว่าเราเดินสติด้วยนะคะอาจารย์
อืม อืม ว่า
ใช่ค่ะอาจารย์สาธุค่ะขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะคะ
ครับครับ ก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วย